สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้เป็นรีวิวสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราพามารู้จักกับ อีกหนึ่งตัวนะครับ มารู้จักกันกับอีกหนึ่งตัว เป็นโมเดลรุ่น วี เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แบบ B มินินะฮะ มินิแบบ B อันนี้เมื่อกี้แบบ A นะ อันนี้ดูหน้ากล่องมันก็จะเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง มินิแบบ B กล่องก็จะเหมือนกับ วี เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทั่วไปเลยนะฮะ ก็ แกะมา โปสเตอร์ก็จะเป็นโปสเตอร์แบบตัวเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสอง แล้ว จริงๆผมเคยทำรีวิวไว้อย่างที่บอกไว้ในตัว A เมื่อกี้ เราเคยทำรีวิวไว้เนี่ย เป็นเมื่อกี้ลองกลับไปย้อนดูเป็นมินิแบบ A กับ B รวมกัน วันนี้เราจับแยกวิเคราะห์เป็นตัวๆไปนะครับ แกะกล่องมาเราเจอหนึ่งแม็ก แล้วก็ปืนอีกหนึ่งตัวนะครับ ปืนอีกหนึ่งตัวจากโรงงาน V ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ เก้าสิบ แล้วแต่คนจะชอบแบบ A หรือแบบ B ซีรีส์ เก้าสิบ นี้ก็เป็นโมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง แบบลำกล้องขนาด สาม นิ้วหรือ สาม นิ้วครึ่งนะฮะ อ่ะใส่เข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ คลิปมือลายข้าวหลามตัด นะครับ สวยๆ ฝั่งนี้ก็จะดูแบบเรียบๆนะ ถ้าเป็นตัว A เนี่ยมันจะเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง ลำกล้องสั้น ถูกต้องไหม แต่ตัวนี้มันจะเป็นซีรีส์ใหม่เพิ่มขึ้นมา ก็เป็นแบบ B ก็จะ ได้ไกแบบแต่งมานะครับ ได้ปีก safe นะครับ หลังอ่อน แบบสวยมานะครับ cylinder หลังอ่อนแบบสวยมานกนกแต่งมานะครับ แล้วก็ตัว เดี๋ยวง้างนกก่อน ตัว safe นะครับสำหรับคนถนัดมือขวาและคนถนัดมือซ้ายเห็นไหมครับ ตัวนี้นะ แล้วลำกล้องเป็นลำกล้องขนาดสั้นๆ ปืนเล็กๆน่ารักนะครับ มี checker ด้านหน้าด้านหลังนะครับสำหรับคนที่ขึ้นชอบขึ้นปืนแบบนี้นะขึ้นปืนแบบ grip หน้าแบบนี้ ศูนย์ศูนย์หลัง ปรับซ้ายขวาได้นะครับ รุ่นนี้นะ ซ้ายขวาได้เลื่อนแผ่น แผ่นศูนย์หลังซ้ายขวาได้ แล้วก็มีสูงต่ำยกสูงต่ำได้นะครับ ศูนย์หน้ายกสูง ครับท่อนอก มีคำว่า V จุด T นะครับ แล้วก็เป็น guide rod คู่ ลำกล้องหัวโตนะครับลำกล้องหัวโต สไลด์ประคองกับลำกล้องครับ บูบาเรลนะครับ ตัวนี้ ปลายลำกล้องมีเกลียวใส่อะแดปเตอร์นะครับ สามารถใส่ไปไหนละ นี่ สามารถใส่อะแดปเตอร์ได้นะครับ ใส่อะแดปเตอร์ได้ สามารถใส่อะแดปเตอร์ได้ ใส่เก็บเสียงได้อะแดปเตอร์นี่ก็ เป็นอุปกรณ์ช่วยแต่งให้มันดูสวยงามขึ้น หรือใครจะใส่ตัวลำกล้องท่อยาวมาก็ยาวออกมาแบบนี้ แล้วก็ใส่เก็บเสียงคุม ทับแบบนี้ก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ ประมาณนี้ เห็นไหมฮะ นี่คือชุดแต่งของของเขาที่เราพอแต่งได้นะ ที่พอมีตอนนี้นะ ถ้าจะใส่ยางฮอปหรือใส่ท่อรีดยาวมาให้มันเพิ่มความแรงได้ สี่ร้อย อย่างนี้ก็ทำได้นะครับรุ่นนี้ ดับเบิลยู อี เขาออกแบบมาให้ใส่อะแดปเตอร์ได้นะครับ ชุดนี้อะแดปเตอร์สามร้อยห้าสิบ เก็บเสียง ตัวหนึ่งก็ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ชุดละ แปดร้อย เพื่อนๆ แต่ถ้าใส่แบบจริงๆนะ ผมจะมี O-ring นะครับ เป็นยาง O-ring กันคายกันลื่นให้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับ อ่ะมา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องการปรับ hop up นะฮะตัวนี้นะ เวลาเรายิงหมดนะฮะตัวหลักการทำงานของมันคือลิ้นแม็กตัวนี้นะครับตัวนี้นะ พอพอมันมีลูกมันจะลงไปข้างล่างใช่ไหมครับเวลาเรายิงปั้งปั้งปั้งไปปุ๊บลิ้นแม็กมันจะดันขึ้นมาสู่ตำแหน่งนี้ ถ้าเราแปะเข้ามาตรงนี้ เราจะเห็นเลยว่าลิ้นแม็กเนี่ยมันขึ้นมาดันคันค้างสไลด์ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับดันคันค้างสไลด์ตรงนี้แบบนี้นะ แต่ถ้าเราจะถอดสไลด์นะครับให้เราดันมาตรงนี้ค้างใช่ไหมด้านหลังนะครับตรงนี้ เห็นไหมฮะนี่ ดันมาตรงนี้ กดฝั่งนี้นะครับ กดมาปุ๊บตัวนี้มันจะหลุดออกมาดึงออกมาได้เลยนะครับ ปล่อยสไลด์ออก นี่คือภายในของเขา นะครับชุดลั่นไกก็จะเป็นโมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทรงก็จะคล้ายๆกับชุดลั่นไกมีแหนบสามชายเหมือนโมเดล สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ไฮคาปาพวกนี้เหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดมีปีก safe ซ้ายขวาตัวนี้ นะครับแล้วก็เรามาดูที่ ลำกล้องนะครับ ตัวลำกล้องมันจะมีตัวปรับ hop up ตรงนี้ ถ้าเรา ยิงแล้วนะครับบางทีคว่ำปากกระบอกปืนแบบนี้ ตำแหน่งอย่างนี้นะ เรายิงอย่างนี้ไม่เป็นไรยิงอย่างนี้ไม่เป็นไรฮะแต่พอเราคว่ำปากกระบอกปืนลงแบบนี้ลูกอาจจะไหลออกบางทีปืนใหม่เราก็ไม่ได้เช็คให้ขออภัยด้วยนะแต่เราจะพยายามเช็คว่าแก๊สไม่รั่วยิงได้ปกติก็ส่งให้ลูกค้า แต่ถ้ามันเกิดกรณีที่บางทีไหลออกเองเนี่ยให้เราถอดสไลด์มาแล้วดูดูลูกศรตรงนี้นะครับตอนนี้ลูกศรมาอยู่ตรงกึ่งกลาง นะครับแต่ถ้ายังไหลอยู่ให้ดันด้านหลังนะครับ ดันเฟืองมาด้านหลังมันก็เขาเรียกว่ามันจะกด hop ลงมาอีก ก็เป็นการปรับ hop up ให้มันสูงขึ้นบางทีเรายิงไปแล้วมันอาจจะเหินดันมาด้านหลังสุดใช่ไหมบางทีเรายิงไปอาจจะเหิน ดันมาทางลูกสูบและอันนี้เป็นลูกสูบนะครับเหินเนี่ยก็ให้ดันไปด้านหน้านะครับอันนี้เขาเรียกว่าการปรับ hop up hop up ปรับได้จากตรงนี้นะครับโมเดลนี้ภายในก็ ประกอบไปด้วยยางลูกยางอยู่นี้นะครับแล้วก็ หลังลูกสูบ นี่หลังลูกสูบมีลูกยางอีกหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดับเบิลยู อี ทุกตัวเป็นเหมือนกันหมดนะครับใช้ลูกสูบเดียวกันหมดลูกสูบตัวเวอร์ชันใหม่ เอ่อตัว ลูกสูบเป็นพลาสติก เอ บี เอส หลังลูกสูบมียางอยู่ตัวนี้มียาง buffer อยู่มีพลาสติกอยู่ผมกำลังจะบอกว่าตัวนี้ประกอบไปด้วยเหล็กยางพลาสติกสปริงก็เป็นเหล็กอย่างนี้นะครับก็สิ่งที่ใช้ได้ควรจะเป็นซิลิโคนเท่านั้นนะเพื่อนๆไม่ควรเอา โซแนก ดับเบิลยู ดี สี่สิบ น้ำมันล้างปืนจริงมาฉีดหล่อลื่นนะครับมันอาจจะทำให้ยาง O-ring เนี่ยบวม ปืนก็จะยิงแล้วติดขัดสิ่งที่ใช้ได้ก็เป็นสเปรย์ซิลิโคนเท่านั้นนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะจัดให้ในชุดยิงนะครับสเปรย์ซิลิโคนนะครับในๆผมก็ถอดละผมขออนุญาตพ่นก่อนพ่นหล่อลื่นก่อน นะครับ ตรงนี้นะครับแบบนี้ฉีดภายในนะฮะ อาจจะถอดมาเช็คทำความสะอาดฉีดล้างพ่นทำความสะอาดฉีดภายในประกอบกับสไลด์เข้ามาแบบนี้ สไลด์เข้ามาปุ๊บอ่าไม่ตรงดันให้ตรงครับ กด safe ลง นี่ฮะ เมื่อกี้จำได้ไหมเราเอาใส่ตรงไหน เราออกตรงไหนเราใส่ตรงที่เดิมนะครับ นี่อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็มีแค่นี้ภายในเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์พร้อมเล่นนะครับเพื่อนๆครับมันจะเป็นชุดนี้ ก็ ทางร้านจะจัดให้แบบนี้ตัวปืนในราคา สามพันห้าร้อย เอ้ยขออภัย สามพันสามร้อย บาทนะครับตัวปืน สามพันสามร้อย บาทนะครับไม่แพงนะ ดับเบิลยู อี ตัวนี้เล็กน่ารักตัวใหม่ล่าสุดนะ ก็ราคา สามพันสามร้อย แก๊สสองร้อยห้าสิบ บาทซิลิโคนสองร้อยห้าสิบ บาทลูกกระสุนหนึ่งถุง สี่พัน นัดสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเฉลี่ยแล้วลูกหนึ่งถุงเยอะๆเนี่ย สี่พัน นัดเนี่ยจะใช้แก๊สสองกระป๋องแต่เราจัดให้แค่ชุดหนึ่งก่อนนะครับก็เป็นอย่างนี้แก๊สลูกซิลิโคน speed loader หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ชุดนี้ทั้งหมดเก้าร้อยบาทนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบนะเก้าร้อยบาทแล้วก็มีค่าขนส่งเคอรี่อยู่สองร้อยสามสิบกว่าบาทเราคิดแค่สองร้อยเท่ากับเซตนี้เก้าร้อยบวกสองร้อยเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอามาบวกกับปืน สามพันสามร้อย นะครับเบ็ดเสร็จจบที่ สี่พันสี่ร้อย บาทอันนี้คือชุดใหญ่นะแต่ถ้าใครอยากซื้อแค่ปืนกับลูกก็บอกได้ปืนลูกแก๊สอย่างเงี้ยบอกได้นะครับไม่เอาซิลิโคนไม่เอา speed loader ไม่เอา speed loader ไม่เอาตัวไหนสามารถ บอกให้เราออกได้เราก็จะจัดเซตให้ ช่องทางการติดต่อนะครับเรารู้แล้วนะว่าปืนราคาเท่าไหร่ ช่องทางการติดต่อนะครับเพจที่ร้านชื่อนี้นะครับ ห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะเพจนะพิมพ์ว่าหจก เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับอันนี้คือเพจที่ร้านโลโก้ก็จะเป็นโลโก้สีเหลืองอันนี้นะครับ ก็กดถูกใจกดไลค์เข้ามา ส่งข้อความพูดคุยกับพวกเราได้หรือ นะครับจะเป็น เพจอีกเพจเรามีสองเพจนะฮะที่เราต้องทำสองเพจเพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยมีเพจที่เป็นเพจชื่อว่าร้านนะครับใช้แค่ชื่อว่าร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางแล้วคนติดตามอยู่ประมาณ หนึ่งแสน เพื่อนๆครับ ผมลงรูปปืนซ้ายขวาหน้าหลังแล้วใส่ราคาลงไปด้วยปรากฏว่ามันผิดกฎ Facebook เพจก็เลยบินไปเลยครับมันผิดกฎนะเขาก็เลยปิดของเราไปดังนั้นเราก็เลยเปิดใหม่ที่เราเปิดสองเพจเพื่อให้เพื่อนๆได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะฮะก็ อีกเพจหนึ่งชื่อช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ นะครับโลโก้สีเหลืองแบบนี้เหมือนกันนะครับช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ กับ ห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางและเพจที่สามของเราชื่อว่า ห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางสาขาเชียงใหม่อันนั้นเรากำลังไปเปิดใหม่นะครับก็จะมีอยู่สามเพจตอนนี้แต่หลักๆเราจะจะคุยเพจช่างยนต์ บี เอ็ม โฟร์ กับห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางใครที่สะดวกทางไลน์นะครับให้พิมพ์ แอท เอ็ม โฟร์ บี บี กัน shop นะครับพิมพ์ไลน์ว่า แอท เอ็ม โฟร์ บี บี กัน shop ใส่แอดข้างหน้าเลยนะครับอย่าลืมใส่แอดนะ แอท เอ็ม สี่ บี บี จี ยู เอ็น กันแล้วก็ เอส เอช โอ พี shop นะฮะ แอท เอ็ม โฟร์ บี บี กัน shop นี่คือเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือง่ายสุดเลยเพื่อนๆครับแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้เลยก็ พิมพ์ว่า ชื่อคลิปวิดีโอนี้พิมพ์ว่าทดสอบนะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง วี เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง mini แบบ B นะครับแตะตรงชื่อคำว่าทดสอบมันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น นี่คือช่องทางการติดต่อพวกเรานะครับก็มันจะมีคำว่าจิ้มตรงนี้เป็น Facebook จิ้มตรงนี้คือ ไลน์ นะบางคนอาจจะดูแลแบบอาจจะแลดูหรือว่าดูแลแบบกดยากเหลือเกินนะครับแต่ตรงชื่อคลิปนี้ใช้อีกวิธีหนึ่งก็ง่ายง่ายอยู่นะครับ มา เรามาดูน้ำหนักตัวปืนนะครับ น้ำหนักตัวปืนอยู่ที่แปดสี่เจ็ดนะครับ แปดพันสี่ร้อยเจ็ด
แปดร้อยสี่สิบเจ็ด
เออแปด ขอไปขอไป เบอร์ละแปดร้อยสี่สิบเจ็ดไม่ใช่แปดพันนะแปดสี่เจ็ดกรัมนะครับ ก็ประมาณไม่ถึงโลนะประมาณแปดขีด ประมาณแปดขีดครึ่งประมาณนี้ ความยาวตัวสไลด์ สิบหกเซนนะครับ ถ้าเกิดรวมหลังอ่อนด้วยสิบเก้าโดยประมาณนะสิบเก้าเซนติเมตรหรือเจ็ดนิ้วครึ่ง ความสูง ห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วลำกล้องลำกล้องถ้าเกิดวัดลำกล้องสุดเลยมันจะอยู่ที่สามนิ้วครึ่งแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเป็นเรือน hop เรือน hop มันจะอยู่นี้ใช่ไหมฮะเรือน hop ก็คือตัวที่ลูกกระสุนมันเริ่มนะครับเนี่ยประมาณสามนิ้วนะครับ แปดเซน ความแรงก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบนะครับสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบไม่มากแรงไม่มากนะเพราะลำกล้องเขาสั้น แต่ว่าด้วยรูปลักษณ์ที่เป็น เอส เก้าสิบ แล้วมันดูสวยงามลงตัวดี นะครับถ้าชอบก็แคปหน้าจอทั้งเซตนี้แล้วก็บอกพวกเราได้นะครับ อ่ะเราใส่ซิลิโคนละเดี๋ยวเรามาใส่ ลูกกระสุน แล้วก็ใส่แก๊ส ลูกกระสุนอยู่นี่ครับ วิธีการก็แนะนำ ให้เอาลูกกระสุนมาใส่ใน speed loader speed loader ก็ใส่ได้เก้าสิบนัดนะครับ speed loader ก็ใส่ได้เก้าสิบนัด ปิดฝา ทีนี้เราใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆครับมันมันไม่ได้ใส่แล้วลงไปเลยเห็นไหมเราต้องกด ดังนั้นเวลากดเนี่ยผมกลัวปากแม็กจะแตก ถ้าไม่เอา speed loader ผมก็จะแนะนำอย่างนี้ สไลด์มาแล้วดันตัวนี้ขึ้นเห็นไหมมันจะมีตัวล็อกของมันอยู่ดันมาแล้วดันขึ้น เราอาจจะหยอดลงแบบนี้ก็ได้แต่มันอาจจะช้านะครับ เราก็เลยต้องแนะนำเป็น speed loader โอเคประมาณนี้ หนึ่ง magazine จะบรรจุอยู่สิบสามนัดนะครับแถวแถวตรง พอเราเห็นไหมฮะพอเราใส่ใส่เข้าไปสุดปุ๊บเนี่ยเราเขี่ยลงแก๊ปอย่างนี้เห็นไหมฮะทำให้สปริงเนี่ยกับตัวบานพับเนี่ยมันมาดันตัวนี้ บานดันนะฮะเขาเรียกว่าตัวดันสไลด์นะครับลิ้นแม็กลิ้นแม็กอ่า นี่มีแก๊สแล้วเออมีลูกแล้วนะใส่แก๊สใส่แก๊ส วิธีการนะครับจับกระป๋องแก๊ส magazine ตั้งขึ้นแบบนี้ นี่คือวิธีการเติมที่ถูกนะครับลองดูนะฮะ อ่านี่คือแก๊สเข้าปกตินะแต่ถ้าเกิดเติมที่ผิดผมจะบอกทุกคลิปเลยนะฮะเรื่องนี้เพราะว่าบางคน เล่นไม่เป็นนะครับมาดูคลิปก็จะอาจจะช่วยได้นะครับเนี่ยผมกดแก๊สเข้าไปแล้วลองดูนะฮะสีที่เกิด ไม่มีไม่มีแก๊สเลย เห็นไหมครับ ดังนั้นเวลาเติมเพื่อนๆครับเติมแบบนี้เท่านั้นนะให้แก๊สเข้าเยอะๆนะ หนึ่งสองสามสี่ห้ากดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยอยู่สักห้าครั้ง แล้วก็การเติมแบบนี้ จะยิงได้เฉลี่ยอยู่ประมาณสักสองแม็กกว่าๆเกือบสามแม็ก แต่ว่าแนะนำว่ายิงสักสองแม็กแล้ว เติมลูกแล้วค่อยยิงต่อเติมลูกเติมแก๊สแล้วค่อยยิงต่อในแม็กที่สามสี่จะดีกว่านะครับ ผมจะเน้นฉีดตรงที่มันเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงที่มันมีการขยับได้อย่างนี้นะครับ ขยับได้ เลื่อนได้อย่างนี้ฉีดตรงเซฟอย่างนี้นะครับ เลื่อนได้พวกเนี้ยสไลด์อย่างนี้นะครับ พอฉีดแล้วปืนก็จะดูเงางาม ป้องกันสนิมไล่ความชื้นกันรอยได้นะครับ ตัวเขาเรียกว่าซิลิโคนเนาะ ซิลิโคนหล่อลื่น สันหลังปืนเนี่ยครับกัดลายมาสวยด้วย เพื่อลบ แสงที่มันตกกระทบตรงสไลด์นะครับ ออกแบบมาดีนะตัวนี้ อ่ะมาครับทดสอบความเร็วกระสุนกัน สองร้อยแปดสิบแปด ไม่ธรรมดานะ สองร้อยแปดสิบห้า สองร้อยแปดสิบสอง เซฟก่อนนะครับ มันแน่นดีเพื่อน หนักแน่นดี รู้สึกว่าถีบหนัก อ่ะประมาณนี้นะครับ ขออีกแม็กนึง ได้อีกสักแม็กนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าลูกอ่าแมกกาซีนแก๊สหมดมันจะเป็นยังไงนะ เนี่ยครับ มันก็หมดละ เหลือนี่อีกประมาณสัก เจ็ดแปดนัด ถ้าแก๊สหมดก็จะอาการนี้นะครับ ถ้าจะเล่นต่อก็ ใส่แก๊สใส่ลูกต่อได้ อีกสักแม็กนึงนะครับเนาะ ผมทดสอบให้ ปืนทุกกระบอกที่ออกจากที่ร้านนะครับ เราจะมีการทดสอบยิง test ให้ test ระบบให้เช็คให้นะครับก่อนที่จะมีการจัดส่งให้ อาจจะไม่ได้ test ลงหน้าเพจ อาจจะไม่ได้ test ลง YouTube แต่เราจะส่งไปในแชทส่วนตัวให้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับแม็กสุดท้าย หนักแน่นดีนะฮะ รู้สึกว่ามัน คุ้มสะใจดีนะครับ สไลด์ถีบหนัก ก็จบไปแล้วอีกหนึ่งรีวิวนะครับ โมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง แบบ B นะครับ แบบ B Series Defender นะ Colt Defender Series เก้าสิบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในค่ำคืนนี้ ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบคลิปวิดีโอครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ